เมื่อผมเจอคนดังและ top donate ใน map จุดพักใจโดยบังเอิญ
อะไรนะพี่
เดี๋ยวตังไว้ให้บ้านอยู่ไหน
โอ้โหอันนี้หลอกถาม IP นะครับ โอ้โหไม่เอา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 ละไม่เอาละไม่เอาละ
เดี๋ยวตังไว้ให้เลยเดี๋ยวให้ถึงที่เลย
ไม่ลบไม่ลบไม่ลบ สอนเอ้ย โอ้ยกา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 
อ้าวบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนบอกที่อยู่มาดิ บอกที่อยู่มาดิ
บ้านผมนะครับ อยู่บริษัทนาซาครับเนี่ยผมไปปลูกบ้านอยู่ในบริษัท ได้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 ล้อเลียนล้อเลียนนะล้อเลียนนะ
ผมอะไรนะ
ตัวเองก่อนตัวเองก่อนไหมเนี่ยล้อเลียนนะเนี่ย
ดูดิ
พี่ผมราชา Free Fire นะพี่
ใช่เหรอ
จริงพี่ผมอายุเคอะ
แต่กูชอบผีว่ะ
ที่สุดเลยพี่
ใคร
ปืนอยู่ไหนวะ มีปืนไหมแบบเนี้ย มีปืนนะฮะ
แม่เนี่ยคนที่จะฆ่าอ้ว อ้าวแม่ไม่รักอ้วแล้ว เออ
เฮ้ยเอาธงมาดิเอาธงมาดิกูเก็บธงไงวะ
เก็บไม่ได้ปักโชว์
ฮัลโหลพี่อันนี้คนเล่น Battleground ไหมพี่ไอ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังไม่เอาไม่เอาไม่เอาตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ผมชินนะ
อย่า
ผมชินนะครับฮัลโหล
อย่า
เล่นแบบอะไร
ขอโทษ
ไม่เห็นรู้จักเลย
ฮะ
ผมตอนแรกผมก็
เท่าไหร่ละ
ไม่ได้กับรุ่นใหญ่นะคะ
เห็นเขาแต่งตัวอยู่
คิดว่าเท่าไหร่
22 22 21
พี่ว่าพี่
อืมใช่แล้ว
คิดยังเขียนไม่ถูกเลยเนี่ย
เราเก่ง
เอองั้นแหละพี่ถ่าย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 
ฮัลโหล เขาเป็นคนนี้ว่า แบบ Battleground เลยนะพี่
เลือดจัดเลือดจัดเอาแล้วพี่มิลินดาไปไหนแล้วอ่ะ เอาหายไปแล้ว หาไม่เจอดิแก่แล้วตา ไปเดียวอย่างเงี้ยแหละ ไปไหนแล้วเออไม่หายจริงไอ้เหี้ย
อะไรนะครับ
อย่าไปทำ
ผมอายุเคนะครับ
อายุโอเค ชอบหน้าวะ
เขาเป็นคนพม่าคนด้านหลังไอ้
โอ้อะไรเนี่ย นี่นะครับโอ้ยอ้าว
อะไรนะ
เจอคนไอ้เนี่ย
พี่ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
โอ้ยคนผมสีแดงนะครับ
นี่
เวลาเจอสาวนะครับสองมาตรฐานนะสองเสียงนะครับ โอ้ย นี่นะครับโอ้โหเปลี่ยนเป็นตัวเล็กเลยนะครับอยากให้สาวมาอุ้มนะครับโอ้ยแพ้สูงนะครับคนนี้
อุ้มหน่อยได้ไหมอ่ะอุ้มผมหน่อยได้ไหม
เก๋ว่าตาฟัก
อุ้มหน่อยครับ
ไหนเอเคมังกรน่ะอยากเห็นน่ะ
ใครก็ได้
เดี๋ยวนะ
คือเราไม่มีนะ
อุ้มหนูหน่อยอุ้มหนูหน่อย
คืออยู่ดีๆไอตรงคำว่า global chat มันเด้งขึ้นมา
อุ้มหนูหน่อยได้ไหม
ครับ ผมอยากได้แฮร์โมนิก้าพี่อ่ะพี่ ผมอยากได้หูฟังพี่ด้วย
อุ้มหนูหน่อยอุ้มหนูหน่อย
ด้วยอ่ะพี่
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการ stalker คนดัง คลิปนี้ขอ 50 ไลค์เหมือนเดิม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันเสาร์อาทิตย์